กลุ่มนักเรียน KKC เปิดชื่อ 23 โรงเรียน นัดแต่งไปรเวทไปโรงเรียน 1 ธันวาคมนี้ จากกรณีที่เพจ Facebook ที่ใช้ชื่อว่า ภาคีนักเรียน KKC ได้โพสต์ข้อความระบุว่า นักเรียนทุกคนจงอย่ากลัวที่จะตั้งคำถามกับการมีอยู่ของเครื่องแบบนักเรียน เราขอเชิญชวนให้พี่น้องนักเรียนใส่ชุดไปรเวทไปโรงเรียน เพื่อเป็นการตั้งคำถามว่าชุดนักเรียนนั้นสำคัญจริงหรือ หากใส่ชุดไปรเวทไป ครูจะไม่ให้เราเข้าเรียนเพียงเพราะเราไม่ได้ใส่เครื่องแบบ สุดท้ายแล้วเราไปเรียนเพื่ออะไรกัน หากสิ่งที่ครูและผู้ใหญ่ให้ความสนใจมากกว่าการเรียน คือเครื่องแบบนักเรียน หากนักเรียนไม่มีเงินมากพอจะซื้อชุดนักเรียน เท่ากับไม่มีสิทธิ์เข้าเรียน หากใส่ชุดไปรเวทไปโรงเรียนจะเพิ่มความเหลื่อมล้ำจริงหรือไม่ เรามาทดลองกัน ถ้าปล่อยให้ 10 คนใส่ชุดไปรเวท 10 คนนั้นอาจถูกทำโทษ แต่หากนักเรียนทั้งโรงเรียนใส่ชุดไปรเวท ทุกคนลองคิดภาพว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้าง 1 ธันวาคม 2563 ร่วมกันแต่งชุดไปรเวทไปโรงเรียน โตแล้วใส่อะไรก็ได้ โดยมีผู้ใช้ Facebook บางส่วนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจากกรณีดังกล่าวด้วย ซึ่งผู้ใช้ Facebook ที่เป็นนักเรียนมัธยมจำนวนมาก ที่ติดแฮชแท็ก 1 ธันวาบอกลาเครื่องแบบ และ First Day บอกลายูนิฟอร์ม โดยมีการแสดงความคิดเห็นแบ่งออกเป็น 3 แนวทาง โดยเห็นด้วยไม่เห็นด้วย และเสนอทางออกสายกลาง ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้เสนอความคิดเห็นระบุว่า ข้อเสนอ 4 ทางเลือก 1. ให้สวมชุดนักเรียน 1 วันต่อสัปดาห์ 2. แต่งชุดนักเรียนแต่จะสวมหรือไม่สวมก็ได้ 3. เหลือเครื่องแบบบังคับเสื้อนักเรียน หรือกระเป๋านักเรียน 4. ยกเลิกทั้งหมด ผู้โพสต์ยังระบุอีกว่า สิ่งที่เป็นปัญหาของนักเรียนหญิงคือกระโปรง เพราะหลายคนรู้สึกถึงความไม่คล่องตัว รวมถึงรู้สึกไม่มั่นใจ ขณะที่ผู้ใช้ Facebook อีกรายหนึ่งเสนอว่า อยากให้มีเครื่องแบบนักเรียนไว้ แต่ปรับแต่งดีไซน์ให้เข้ากับสภาพแวดล้อม รวมไปถึงเรื่องราคา ส่วนชุดที่ไม่สนับสนุนคือชุดลูกเสือเนตรนารี เนื่องจากว่านักเรียนหลายคนมองว่าเป็นวิชาที่ไม่จำเป็น ส่วนกรณีการแต่งชุดไปรเวทไม่จำเป็นต้องสวมทุกวัน อนุโลมให้สวมได้ 1-2 วันต่อสัปดาห์ ขณะเดียวกันมีนักเรียนมัธยมรายหนึ่ง เผยแชทข้อความไปถึงครูผู้สอน เพื่อสอบถามว่าการแต่งกายชุดไปรเวทไปโรงเรียนในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ทำได้หรือไม่ ซึ่งครูได้ให้คำตอบว่าทำได้ แต่ให้ใคร่ครวญดีๆ เพราะว่าเป็นสิทธิ อย่างไรก็ตาม ทางเพจนักเรียนเลวก็ได้โพสต์ระเบียบการลงโทษนักเรียนระบุว่า การแต่งกายชุดไปรเวทหากเป็นการผิดกฎสถานศึกษา หากโรงเรียนสามารถลงโทษได้ 4 วิธี และไม่มีการไล่ออก นอกจากนี้ยังอ้างอิงสถิติปี 2561 พบว่านักเรียนขาดแคลนชุดนักเรียนกว่า 3,500,000 คน หรือคิดเป็นร้อยละ 52% ซึ่งเพจนักเรียนเลวย้ำว่าชุดนักเรียนเป็นการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำจริงหรือไม่ โดยนายณัฐพล ทีปสุวรรณยืนยันว่าจะไม่ให้เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้น เนื่องจากแต่ละโรงเรียนมีกฎระเบียบเรื่องการแต่งกายที่ชัดเจนอยู่แล้ว ขอให้ทุกฝ่ายทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ซึ่งล่าสุดทางเพจนักเรียนเลวได้เคลื่อนไหวโดยระบุข้อความว่า กลัวไม่มีคนใส่ไปรเวทเป็นเพื่อน เช็คลิสต์ตามนี้ได้เลย รวมถึงโรงเรียนที่จะมีนักเรียนแต่งไปรเวทไปโรงเรียนแน่นอน และมีองค์กรนักเรียนในโรงเรียนให้การสนับสนุน 1 ธันวา มาสร้างประวัติศาสตร์แห่งการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน โดยเบื้องต้นมีทั้งหมด 23 โรงเรียน ประกอบไปด้วย โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โรงเรียนกัลยาณวัฒน์ โรงเรียนสุรนารีวิทยา โรงเรียนชลกัญญานุกูล โรงเรียนสารวิทยา โรงเรียนหอวัง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ โรงเรียนสตรีวิทยา โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนี โรงเรียนสตรีวิทยา 2 โรงเรียนศรียานุสรณ์ โรงเรียนมัธยมตากสิน โรงเรียนสวนกุหลาบรังสิต โรงเรียนเบญจมาราชาลัย โรงเรียนชลราษฎรอำรุง โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น โรงเรียนฤทธิยวรรณาลัย โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล และโรงเรียนสตรีราชินูทิศ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย